ข้าวมันไก่
เธอจะสั่งข้าวมันไก่เธอจะซื้อยังอีกตัว
เอามาให้แก้วแน่ โอ้ยสุดเพิ่นมื้อนี้
โอ้ยชุดจังแม่
น้องตื่นแล้ว
มันสิ
ยังบ่
นอนเซย
แต่เก่าอันได้ยินเสียงขวกเกียก ตื่นแล้วสบายดีพี่น้อง
นอนยันเซยโอ้
สองสาวเพิ่นกินข้าวมันไก่
แข็งละ
ห้องเอื้อยมาแล้วไหม เอื้อยดีดอนบ่ รีบบ่กินบ่รีบ แต่ชาไปใส่ใช้เดียวส่งตัวนี้แพ้วให้นะชา
เนย
เนยเอาสุดนะซ่า อาซ่าเอาสุดใส่สุดเนย สองสาวมีแต่ผู้งามๆผมยังพึกซึกอยู่ ป้าเขาให้ลายดีเนาะ
โอ้ครับ ตอนไก่นะพอดซิดอยู่
ตอนไก่เขาสิกๆอันนี้ข้าวมันไก่
เขาต้มเขาสีพี่น้อง
บ่กินบ่หลีด
ลีดกินได้ไหมนะเขาลีด เด็กๆเขากินแต้วอยู่
เปื่อนละ เขาเอิญ
เขาลูกแม่เขากิน ก็ไปลายไปกินลาย
นี่อย่าดมเอื่อยนะ เอาบวงมาตักเอากิน
ก็กินไงที่เว้ย
<laughs> บวงอันนี้มันตักบ่อยากได้
สวัสดีป่าลุง
โดย
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
กิน ข้าวมันไก่ จะกินของพายบาท กินแล้ว กินของราชากินของน้องเนย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อ่ะเป็นไปเป็นมา น้ำซุปไปกินบ่กินน้ำซุปมันเนาะเขาก็น้ำซุปก็เอาให้บ่อยากเลย
เอาคือเอาชาแบบใส่น้ำซุปห้ามแบบไม่ใส่แหละ ก็เลยแบบ
แต่เดียวกันนั่นแหละใส่มักถั่ว ป๊าดแดดริมนี่กันนะ
เธอนะ
ป๊าดเธอ อากระตื่นคนหน่อย
คนเอาหัวยอง หัวยองตัวหัวยอง
<laughs>
เฮ้ยมันไงก็ยังเพิ่มทำก็ยังบ่
เบิ่งด้วยตาดูพี่น้อง นี่มึงเขา <laughs> เขามาไว้แล้วเพิ่นตื่นเลยจ้ะโอ้ยยังซุ่มๆอยู่
หมวกก็จูดลูกมาเลยปีนปึบแล้ว
เออ
เกียมสิลงน้ำเขาเลย
เขาพากันกินหยังเนาะสิว่า
คือพร้อมแท้
อืม
เอ้ยไก่พัน ยังลูกข้างยังฮะไปละ ฮะได้ไปใช้ได้ลูก เห็นเขามันไก่นะเขาน่ะหัวเลย
น่ะเลยยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มละ
เห็นเขามันไก่บ่ ฮะโอ้ย
ข้าวมันไก่ข้าวมัน
จะได้กินอยู่บ่ฮะ น่ะ
บ่กินบ่ได้แล้วเขาใส่บักพริกแล้วลูก
ห้ามกินบ่เป็น ห้ามกินบ่เป็นนะห้ามคันมัน
แค่มัน
จะกี้เขาใส่พริกกินได้อยู่เนาะพระเจ้า
เขาเจ้ากินได้อยู่ดอก เขาขายแต่บักถั่วหลายแท้
บักทั่วเบิ่งทั้งพื้นบ่เขาห้องคือลายคือ อ่ะก็ข้างน้อยแท้นี่อ่ะข้างน้อยแท้นี่นะ โอ้ยหันใจใหญ่แท้หือ ฮ้อนเด้ฮ้อนแดดเด้ฮ้อนแดดเด้เด้ปุ่นมือคืออ่อนค่ะแต่บัดนี้นกก็เป็นแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมจ้ะสวัสดีครับผมจ้ะ
โดย
สวัสดีป้าลุงนะครับ
สบายดีลูกหลา อืมจำม่ำเลย
อาทิตย์นะอาทิตย์นะคนน่ะมาดูน้ำอีกทำกินตื่นนอนนะ
เออน้ำมันออกไงล่ะ
น้ำมันนั่งกินก่อน น้ำนะ ไปนอนตะข้อแห้ง น้ำดื่ม
อันรถตลาดน้อยบีบแกอยู่เลยบ่ได้ยินบ่
อันนี้
อืม
มีแกลูกค้าบ่
บีบแกลูกค้าเลย
ว่าลูกค้าไปได้งัวลูกค้าก็ได้ นางไอ้นางคำที่เอานะ
ผักบุ้งอยู่บ้านบ่มีบ่ลิ
นะคุณนะ
ไปปลูกกับฝนบ่ตกใส่ซับบ่ได้ไปรดมา
อาตึงอาตึง อาดิ้งอาดิ้ง
สิคร้านมาหาเขาพู้นแหละ
อาดิ้ง บ่ใส่ถุงมือตื่นมาแล้วปีนปึ๊บแล้วบ่เงยคอเลย
น่ะ ได้ยินเสียงเขามันตื่น
เอาไปเออแหละ
อยากลงเลย
โอ้สุดงามขนาดน้องเนยเจ้าหญิง ใส่คือรัชาแล้วมันบ่ฮ้อนใส่สายเดี่ยวเลย เออ
อย่าแบบว่าหอม
บ่ฮ้อน
มือน้องเบิ่งเลย อันนี้เบิ่งเอื้อยได้พูดเอ้ยผมก็ได้เอ้ย ผมมาหาม ไอ้ผมมาหามเนี่ยนะ แนม
แน่มือเนยบ่เอ้ยเนยคืองามแท้
แนมมือเอ้ยดีดพี่ได้สิ
สิ
อะไร
อันนี้เอามือขึ้นน้ำเพิ่น
ไหน เฮ้ย
อ้าวจะตกแข้งจริง
กินแล้วก็พักกันมัดผมดีๆได้นี่ ปึกซึกปึกซึก
จัง
โอ้ยสุดเพิ่นเอ้าเอ้าสิขวมหัวนะจ้านี่ สุดอันวันสุดอันสาวอัน น้องลีก็ได้บักแตงมา
กระบุกบ่
บัมบัมบัม บัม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 ไอ้เรือบ่หอนค่ะเนี่ย
ใครแต่มื้อนี้ล่มๆเนาะมันล่ม
เด็ดกับกูก็ได้มันลุ่มแม่ อันนั้นเฮ้ยไอ้อันนั้นนะ
จำเขาเบื่อกระลูก
นั่งดีขึ้นหน่อยเอ้ย
ตุ๊กขี้แหะไม่อย่างหู
ไปทางใดเด้
จำเขาเบื่อไปเกลือลูก ตุ๊กขี้ดำ
โอ้ยเขากินข้าวอยู่ก็ได้
อีกแม่เป็นไงโอ้
แขวเพิ่นสิออกเลยทางใดมันสิออกนะ เออ
อ่ะว่ามันจะแก่กันแล้ว
อันนี้จริงดิมึงนี่น่ะน้องมึงหนานะว่าบ่สุภาพดีนะ
เออ ตีถาม
ดีไหมดีเลยเด้อ
ไอ้เนยได้ตีเพิ่นเมื่อคืนนี้ ไอ้เนยเอาดื้อไอ้เนยใส่ส่งบ่ได้จักเทื่อแน่มึงแปะๆเอ้ย
นี่ก็ขอแดงจริง จริง นี่ นี่ นี
เขายิงเหมือนบ่
่
ไอ้เนยเล่นไปเล่นมาเมื่อคืนรับป้าบางหำบ่รู้ เอามุ้งน้องไปกลัวไป
นี่แต่ไม่ได้นอนปลาติ น้องนี่ทนดีทนดีจริง
นอนฮะ เออน้องก็ทนขนาด
มึงไม่อยากนอนสิ
อ๋อเห็นแล้วของแถม
ใจ
เอ้ยนอนก้นเลยไปหยอกบ่ไปหัวบ่บ่หัวอีกบ่ อันน่ะเอ้ยเหือเพิ่น เหือแล้วเพิ่นเห็นแล้ว
น่า
โอ้
อาหารไม่เถาแล้วไหม
อารมณ์ดีแท้เฮ้ย อารมณ์ดีแท้มื้อนี้ อารมณ์ดีแท้ ชัว
นี่ไงของแถม
บ่แม่นของแท้นะของแม่น้ำซื้อเอาไม่เถามากินอยู่แหละ ไม่เถาหนึ่ง
เอาคนนี้หน่อยเอาคนนี้หน่อย
ไม่ค่ะ
น้องยังอยู่
บุยปุ๊บแล้วมันคล้ายๆคือข้าวปาดนั่นแหละ
ว่าหมดไรหมดไรครับ ร้านสิถึงปากละ
<laughs>
ทำของกิน
อ๋อมันชีวิตเด่น กินแล้ว เอาแบ่งกันกินอีกตัวหนึ่งนะ แบ่ง
บ่ดีอย่าลูกโอ้ย
ให้เล่นแล้วเออ
บ่เป็นหยังเนาะ
เอาน้ำซุปไปเทให้มาเลย
ไปจากครัวซ้ำบ่นี่ เอาเกิน
สาวๆก็พากันมัดผม
กูลูกคือยืดคักแค่นี้
เจ็บได้เจ็บได้
อืม
โอ
อย่าเฮ็ด้ติลูก
ย บ่ให้เฮ็ดเฮ้ย เฮ็ดไม่ได้
น้องหลีก็เป็นบทเรียนเมื่อวานก็
ฮะ
เป็นบทเรียนแล้วเงินเอื้อยเสีย จื่อไว้บัดนี้ เงินน่ะติดโตตลอดโลด
โอ้ย บ่จริง ไม่เท่าผ้าเห็ดผ้าช้างอยู่แต่ทงบ่ได้ออก แต่พันกีบยังข้างทง
ไว้ ไว้ใจบ่ได้เลย
เนี่ย
เป็นบทเรียนราคาแพงแหละ
ข้าวยังเก็บไป กินเก็บไว้
อืม
เฮาบ่เคยเขียนเฮาบ่ถิ่มที่ คนเนาะ
ไว้ใจบ่ได้หยังวะ แต่เสียดายคิดเสียดายแค่นั้น
กูลูกพี่โอ้ลูกพี่ออก
1,100
กูเก็บออกพอดี
หาซื้อกระเป๋าขาด บ่อันนั้นนะ
น้อยๆนะ
อืม
แต่ทางในเขาอายคนก็ได้ ทางในซื้ออาปุ
นางก็พายอยู่แต่เก่านะเห็นพายกระเป๋าอยู่มื้อน่ะ
กระเป๋าเอื้อยเอาไป
กระเป๋าน้องหลีดเพิ่นเอื้อยพี่สาวเพิ่นเอาไปก็เลย แน่ไกลเบิ่งสองสาวเพิ่นให้ไปซื้อมาม่าให้พี่น้องเอ้ย ปั่นไปเลยหมวกก็บ่ใส่ มันร้อนยิ่งปั่นยิ่งร้อนค่ะว่า แต่ใครแต่ว่าร้านค้าบ่ไกล โอ้สองสาวไอ้สิ่ง ทิพไปแล้ว ดิดปลาน่ะก็แม่นพี่น้องเอ้ย อ้าวๆสิดำกันบ่จ๊ะ <laughs> นะพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเข้ามารับชมคลิปให้ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อสำบายดี